สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์คำชี้แจง ให้นักเรียนวาดภาพอิสระด้วยสีน้ำให้สวยงามค่ะอุปกรณ์นะคะมีสีน้ำอย่างเดียวเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาวาดภาพกันเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆใช้สีน้ำในการวาดเลยนะคะ เด็กๆวาดไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ วาดไปเลย ระบายไปเลย เด็กๆจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ สีที่เด็กๆมี ที่เด็กๆเตรียมไว้นะคะ เอ๊ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าน่าจะเป็นอะไรนะ แมลงสาบหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่แมลงสาบนะ ว้าว หัวใจหรือเปล่า อะไรนะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ ผีเสื้อค่ะ ระบายไปเลยนะคะ เด็กๆจะวาดอะไรก็ได้นะคะ ตามที่เด็กๆต้องการเลยค่ะ ตามที่เด็กๆชอบเลย ในขณะที่เด็กๆใช้สีน้ำนะคะ ระวังสกปรกนะคะ เด็กๆอาจจะหาผ้าหรือหาอะไรมา ไว้สำหรับเช็ดนะคะ เด็กๆไม่ต้องระบายเยอะนะคะ เดี๋ยวเปียกนะคะ อันนี้เริ่มจะเปียกแล้วค่ะ เริ่มจะเยอะแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เติมตานิดนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ทะเดมผีเสื้อของคุณครูพี่โฟกัสค่ะ และเด็กๆวาดอะไรล่ะคะ เมื่อเด็กๆวาดเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายผลงานมาดูด้วยนะคะ และอย่าลืมประเมินค่ะ เขียน